ยายจ๋าพูดถึงใคร พูดถึงด้วยความจริงใจ และฟิน มีความรู้สึกติดตามนะ ด้วยเหตุและผล แต่ถ้าเมื่อไหร่ยายจ๋าไม่พูดถึง ก็หมายความว่าหมดใจเนาะ แล้วก็ไม่ไปเหยียบย่ำ ไม่ว่าจะไปเจริญรุ่งเรือง หรือเกิดปัญหาชีวิต ถามว่าที่เคยพูดถึงเขา แล้วไปดูเขาไหม ดู ก็ยังติดตามทุกคน แต่ไม่หยิบยกขึ้นมาพูดเนาะ มองห่างๆ ไม่มีใจหมดใจ แล้วก็ไม่คิดที่จะเหยียบย่ำใคร ผ่านแล้วผ่านเลยนะ ติเตือน วิเคราะห์ในมุม FC ที่ติดตามทุกคนด้วยหัวใจ หรือเริ่มต้นด้วยความสงสาร ไม่ว่าข่าวข่าวไหนที่มันขึ้นมาในโลกออนไลน์ ไม่ว่าชีวิตเมียฝรั่งนะ หรือข่าวดังดราม่าในปัจจุบัน น้องๆ หลายๆ คนที่ผ่านพ้นไปนะคะ ก็จะมี FC เนาะที่เราเคยเอ่ยและพูดถึงส่งเบื้องหลังจุดแรงๆ นะคะ ทุกๆ คนมาให้ แต่ยายจ๋าไม่ต่อ ยายจ๋าเคยพูดเสมอ คำพูดของยายจ๋าไม่เคยลืม ถ้าหมดใจแล้วก็จะไม่พูดถึงนะ เนาะ นี่คือยายจ๋า หมดรักหมดใจไม่ฟิน เราก็ไม่อยากพูด เพราะเราไม่เคยคิดที่จะมานั่งดราม่าเอายอดวิว และเหยียบย่ำใครทุกคนนะ ถ้าใครติดตามยายจ๋าอยู่ มาในช่วงถ้าพี่อยู่นะ อย่าลืมว่าตั้งแต่ พ.ศ. สตาร์ท 19 พ.ศ. 2019 20 เนาะ เข้ามาจนถึงปีนี้ก็เข้าปีที่ 5 แล้วนะทุกคน โอเค อย่างพี่มาร์คเนี่ยปีที่ 3 นะ เด่นมานี่ก็ปีกว่าๆ พินิจพิจารณาถอยหลังดู พูดแล้วไม่กลับคำ มีแต่เดินไปข้างหน้า หมดใจแล้ว ไม่เหลือเยื่อใย แค่มองผ่านๆ แต่ก็ยังอยากเห็นทุกคนเจริญรุ่งเรืองนะ บอกตรงๆ เพราะว่านั่นคือชีวิตเขา ไม่ผิดที่จะเลือกเดินไปทางไหน ไม่ผิดนะคะ ถึงแม้ชีวิตจะผิดพลาด แต่ถ้าแก้ไขด้วยจริงใจเนาะ น่ารักเจริญรุ่งเรือง ก็แอบปลื้มอยู่ข้างในนะ แต่ถ้าตกต่ำหรือเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต กรรมใครกรรมมันเนาะ เพราะมันเกิดขึ้นจากการกระทำของตัวเองทุกคน ในโลกออนไลน์เนี่ย ให้มองอย่างเข้าใจ มองอย่างปล่อยวาง ฮักใครก็อย่าฮักจนหัวทิ่มหัวตำ จนได้เป็นเรื่องดึงเข้าเจ้าของ เกลียดใครก็อย่าเกลียด เกลียดจนชนิดที่ว่าไปวิพากษ์วิจารณ์เขาจนเจ้าของเป็นประสาทได้บ้าตายคือเฮาเด้อพี่น้อง อันนี้เตือนจากผู้จัดรายการตรงนี้ในจุด ความเป็นกลางแต่ละเรื่องราวที่เอามาเว้านะคะ จงดีใจไปกับเขาด้วยความจริงใจนะ เป็นพลังกำลังใจก็ต้องให้เขาด้วยใจ ไม่ใช่ให้ด้วยอารมณ์และความรู้สึก เอาแต่ใจของเจ้าของ แม่นบ่